ขอกราบนอบน้อมแด่พระอรหันตสัมมาสัมพุทธพระองค์นั้นด้วยเสียงกล่าว สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรที่รักทุกคนนะคะ ค่ะ ไม่เสียชาติเกิดเพราะได้เปิดอริยสัจสี่ อริยสัจสี่มีความสำคัญและจำเป็นดังที่พระตถาคตได้ตรัสไว้ว่า ไฟลุกไหม้อยู่บนหัวยังไม่น่ากลัวเท่ากับการไม่รู้อริยสัจสี่ การรู้อริยสัจสี่รีบเร่งกว่าการดับไฟที่กำลังลุกไหม้อยู่บนศีรษะเล่มสิบเก้าหน้าสี่ร้อยสามสิบห้าข้อที่หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ดค่ะ ก็เพราะว่าเราทุกคนไม่รู้เลยว่าเราจะตายตอนไหนตายอย่างไรตายที่ไหนนะคะ พระพุทธเจ้าตรัสว่าชีวิตเปรียบเหมือนภาชนะดินที่ช่างหม้อปั้นแล้วทั้งเล็กและใหญ่ ทั้งที่สุกแล้วและยังดิบล้วนแต่มีการแตกทำลายเป็นที่สุดฉันใดชีวิตแห่งสัตว์ทั้งหลายก็มีความตายเป็นเบื้องหน้าฉันนั้น เล่มสิบหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดข้อที่หนึ่งร้อยแปด เพราะว่าเราไม่รู้อริยสัจสี่เราจึงได้ท่องเที่ยวไปในวัฏสงสารไม่มีที่สิ้นสุด พระพุทธองค์ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เพราะไม่รู้ถึงไม่แทงตลอดซึ่งอริยสัจสี่อย่างเราและพวกเธอทั้งหลายจึงได้ท่องเที่ยวไปแล้วในสังสารวัฏตลอดกาลยืดนานถึงเพียงนี้ ภิกษุทั้งหลาย เมื่ออริยสัจคือทุกข์เหตุให้เกิดทุกข์ความดับไม่เหลือของทุกข์และทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ เป็นความจริงที่เราและพวกเธอทั้งหลายรู้ถึงและแทงตลอดแล้วตัณหาในภพก็ถูกถอนสิ้น ขาดตัณหาที่จะนำไปสู่ภพก็สิ้นไปหมดบัดนี้ความต้องเกิดขึ้นอีกมิได้มีดังนี้ ค่ะเนื่องจากว่า วัฏสงสารไม่มีความแน่นอนเพราะว่าสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูกนี้นะคะ จะไปเกิดที่นรกเดรัจฉานเปรตวิสัย หรือมนุษย์หรือเทวดาก็ไม่ทราบ แต่การที่ได้เกิดที่นรกเดรัจฉานเปรตวิสัยนั้นพระพุทธองค์ตรัสว่ามีถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนับว่ามีจำนวนมากนะคะ แต่ส่วนในส่วนที่จะเกิดเป็นมนุษย์หรือเทวดานั้นพระองค์บอกว่ามีเพียง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สองสี่ ตัวเท่านั้นซึ่งน้อยมากพระองค์ก็ได้เปรียบกับเศษดินปลายเล็บของพระพุทธองค์ฉันนั้นน่ากลัวไหมล่ะคะน่ากลัวไหมคะลองพิจารณาดูนะคะ เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะตายวันไหนตายอย่างไรนั่นเอง ดังนั้นเราจะต้องสร้างเหตุให้เราได้อริยก่อนอย่างน้อยให้ได้เป็นโสดาบันให้ได้ ซึ่งพระพุทธองค์ก็ได้ทรงแนะนำคุณสมบัติของโสดาบันเอาไว้ไม่น้อยกว่า ห้าสิบ วิธี โสดาบันก็คือผู้ที่ไม่ไปแล้วนรกเดรัจฉานเปรตวิสัย นอกจากได้กลับมาเป็นมนุษย์หรือ เทวดา แต่ถ้าหากว่ามีอานิสงส์มากหรืออานิสงส์ใหญ่ก็จะได้เป็นพระโสดาบัน พระสกิทาคามี พระนาคามี พระอรหันต์ค่ะ ดังนั้นวันนี้จึงขอแนะนำคุณสมบัติไว้หนึ่งคุณสมบัตินะคะ ดังเช่นพระพุทธเจ้าได้ตรัสกับคามณิว่า คามณิ แม้เธอเข้าใจธรรมแม้เพียงบทเดียวก็จะเป็นไปเพื่อประโยชน์ความสุขแก่เธอสิ้นกาลนาน เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับคำว่า พระพุทธเจ้าตรัสว่าทำเพียงบทเดียว ทำเพียงบทเดียว เช่น เช่นบทไหนบ้างล่ะ ก็เช่นอานาปานสติอิทัปปยตา หรืออนิจจังทุกขังอนัตตานะคะ ให้เลือกเอาตามที่เราชอบตามอินทรีย์ของเรานะคะ พระพุทธองค์ตรัสว่าให้เราเนี่ยฟังธรรมของหรือฟังคำของพระพุทธเจ้าเนืองเนืองให้คล่องปากขึ้นใจ แทงตลอดด้วยดีด้วยความเห็น ถึงจะขาดสติในเวลาตายก็ยังได้ไปเกิดในภพของเทวดา ค่ะ ดังที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ว่า การฟังธรรมอยู่เนืองเนืองจนคล่องปากขึ้นใจ แทงตลอดด้วยทิฏฐิ ภิกษุทั้งหลาย อานิสงส์สี่ประการที่บุคคลฟัง เนืองเนืองคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดด้วยทิฏฐิ เธอมีสติหลงลืมเมื่อกระทำกายกาละก็คือกาละก็คือแปลว่าตายนะคะ ย่อมเข้าถึงเทพนิกายหมู่ใดหมู่หนึ่ง สติบังเกิดขึ้นช้า แต่สัตว์นั้นย่อมเป็นผู้บรรลุคุณวิเศษเร็วพลัน ข้อหนึ่ง สามารถระลึกบทแห่งธรรมได้เอง สอง ไม่สามารถบรรลุเอง แต่มีภิกษุผู้มีฤทธิ์ไปแสดงธรรมในหมู่เทพบริษัททำให้เราระลึกได้ สาม ไม่สามารถระลึกได้ แต่ได้ยินได้ฟังเทพบริษัทแสดงธรรมกันเองทำให้ระลึกได้ สี่ ไม่สามารถระลึกได้ แต่มีเทพบริษัทผู้เกิดก่อนมาเตือนเทพบุตรผู้เกิดทีหลัง ค่ะ นี่คือสี่โอกาสที่จะทำให้เราบรรลุธรรมได้ ดังนั้นจึงจะพูดได้เต็มปากเต็มคำว่าอริยสัจสี่มีความสัมพันธ์ มีมีความสำคัญและมีความจำเป็นอย่างเร่งด่วนค่ะ เราได้อัตภาพ มีศักยภาพ ได้ความเป็นมนุษย์แล้ว เราจะต้อง ก้าวข้ามปุถุชนภูมินี้ให้ได้นะคะ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ชีวิตของมนุษย์ทั้งหลายน้อยนิดหน่อยรวดเร็ว มีความทุกข์มาก มีความคับแค้นมาก ควรกระทำกุศล ประพฤติพรหมจรรย์ เพราะสัตว์ที่เกิดแล้วจะไม่ตายไม่มี ค่ะ อริยสัจสี่จึงไม่ใช่ทางเลือก แต่เป็นความจำเป็นอย่างรีบด่วนเร่งด่วนที่พวกเราทุกคนจะต้องรู้นะคะ ก็เชิญชวนกัลยาณมิตรมาท่องคำของพระพุทธเจ้าให้ได้อย่างน้อยหนึ่งบทก็พอนะคะ ทั้งนี้เพื่อผลใหญ่อานิสงส์ใหญ่ที่จะเกิดขึ้นกับเรา จะทำให้เรารู้ว่าเรามีสรณะ เรามีที่พึ่ง เราไม่เคว้งคว้างนะคะ เมื่อเรามีที่พึ่ง มีสรณะเป็นที่พึ่งเกาะอยู่ แล้วก็ถือว่าการรู้อริยสัจสี่และธรรมะนี้แหละมีความจำเป็นอย่างยิ่งตามคำของพระพุทธเจ้าที่ได้ตรัสเอาไว้ เราจึงต้องสร้างศรัทธาและโอกาสในการสดับ ฟังคำของพระพุทธเจ้า ฟังนะคะ วันนี้ขออนุญาตจบก่อน ขอขอบคุณกัลยาณมิตรที่ได้ติดตาม อย่าลืมนะคะ สัญญาใจ สัญญา ใจที่มุ่งมั่นและก็ติดตามไปเรื่อยๆ เพื่อผลใหญ่ อานิสงส์ใหญ่ เป้าหมายแห่งชีวิตของเราต่อไป สาธุค่ะ